สุขสันต์วันครบรอบเก้าเดือนของเรานะ อืม เก้าเดือนของเราที่ผ่านมา ก็มีอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกัน งอนกัน โกรธกัน แต่ก็ไม่มีวันไหนเลยนะ ที่เขาจะไม่ รักเบล ที่เขาจะรักเบลน้อยลง สำหรับเรื่องราวที่ผ่านมา อาจจะทำให้งอนบ้าง โกรธบ้าง แต่ก็ไม่เคยตั้งใจจะทำเลยให้เบลโกรธเบลงอนเลย อะไรที่ เขาทำให้เบล เสียใจ เขาก็ขอโทษด้วยนะ เขา รักเบลมากจริงๆนะ ต่อไปนี้ เก้าเดือน เอ้ย หลังจากเก้าเดือนต่อไป ขอให้เรา เข้าใจกัน ทุกวัน ขอให้เราทำทุกวัน ของเรา ให้มีความสุข อืม ให้มันสมกับที่ เราได้กลับมาเจอกันอีกที เขาสัญญานะ เขาจะอยู่ข้างเบลตลอดไป แล้วก็จะรัก ตลอดไป ก็ ไม่มีอะไรจะพูด ก็อยากจะ ร้องเพลง สักท่อนหนึ่ง เพลงความหมายดีๆ เอ่อ ให้มัน เหมาะกับวัน ครบรอบเก้าเดือน อาจจะ ไม่เพราะ เท่า นักร้องคนไหนๆหรืออาจจะไม่เพราะเท่าใคร แต่ก็ อยากจะร้องให้ฟัง เพราะ ร้องออกมาจากใจ <laughs> นะ คำเป็นหนึ่งคำ เลือกมาทุกคำแทนใจ ใจ เพียงหนึ่งใจ ที่ยังไม่มีอะไรให้เธอ คนเพียงหนึ่งคน เก็บเอาใจมาร้อยเป็นเพลงให้เธอ อาจไม่ถึงกับดีเลิศเลอแค่อยากจะทำให้เธอภูมิใจ บทเพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือนกับเพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญให้เธอผู้เดียว บทเพลง ที่เก็บเอาดาวทุกดวง เขียนเป็นท่วงทำนองขับขาน ถักทอและเรียงร้อยคำ จากหัวใจ บทเพลง ที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน ชั่วนิรันดร์ ก็ ไม่มีอะไรละ ก็ขอให้ต่อไป ทุกๆวัน ขอให้เรารักกัน เข้าใจกัน มากขึ้น งอนกันน้อยลง รักกันมากขึ้นก็พอนะ อืม เขารักเบลนะ